กราบสวัสดีตอนแลงๆจ้าพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาบเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือ นี่คือมูลมังมรดก เนาะ งัวเท้า ยังเหลือส่ำนั้นละจ้า10กว่าโตพี่น้องเอ้ย คอกนั่นก็คือคอกเฟืองเอาไว้ให้เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นนอนอุ่นๆนะจ๊ะปูที่นงที่นอนให้นางเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มาหากินข้าวปุ้นให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องโอ้ยมาเพราะว่าจะเข้าปอกปุ้นมาแต่ไส ซิม <laughs> มีเรื่องเล่าอีกแล้วพี่น้อง ว่าสิคุยกะปิแซ่บๆ แล้วเป็นจั่งใดคือบ่เห็นกะปิแม่นบ่ สิเล่าฟังจ้ะ ป่งกระปุกกะปิไว้ ป่งอันก็บ่ได้สูงดอก นะ ขายไว้อย่างจบเจือนะจ๊ะว่าสิบ่เอาพาก็ย้านเพิ่นขี้คร้านอัน ไข่ ย่างเข้าไปเอาอันโทรศัพท์คราวเดียวพี่น้องสากไว้อยู่ในเรือน หมาคาบ <laughs> หมาคาบแล่นจ้าพี่น้องโอ้ยคันบ่แม่นหมาเจ้าของนี่จั่งใดก็ไล่ฆ่าฮอดนะคะ อันนี้มันเป็นหมาเจ้าของแล้วก็อย่าว่ามันก็อยากแฮ่งเสียดายกะปิหากะซื้อมาพี่น้อง กะปิแซ่บคือหยังนี่นะจ๊ะ เป็นหยังคือมานั่งกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ที่อั่น คอกงัวคอกควายพี่น้อง อยู่เรือนเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะ คุณพ่อหมู่คุณพ่อมา มากินปงกินเป็ดอะไรยังไงจะเนื่องในโอกาสอิหยังแหละ มากินเป็ดในเรือนน่ะพี่น้องโอ้ย ว่าสิกินอยู่ในเรือน ผัดว่าเปิดเพลงนะจ๊ะฉันก็เลย หอบฮุบหอบลงมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาให้มันไกลเสียงแหน่สักเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย หมากถั่วนี่ก็แต่พู้นแหละค้นหาในตู้เพราะว่ายังเห็นว่าสิไปเอาของบ่เอื้ออั่นตอน มื้อเช้านี้ เพราะว่า ปิดขายเลาะเบิดแล้วผัดบ่ได้โทรหาเพิ่นซะมื้อเช้านี้พี่น้อง จาง ผัก ซื้อผักบ่เอื้อมื้อวานนี้ เถียงเอาได้3หัว20บาท <laughs> เถียงอยู่เถียงกินปกติมันได้แต่วันละ10บาท เถียงเอา3หัว20นะเถียงอยู่เถียงกิน เอาลงไปอย่างนี้เลยทุกคน ผักเพิ่นก็บ่ได้ขมเด้อพี่น้อง แซ่บ ผักกาดแก้วนี่มันกำลังห่อคืออัน ผักกะหล่ำหั้นนะทุกคน แซ่บ โอ้ยเป็นพี่อะบ่นี้นะ นั่นก็ทึมๆอยู่จักว่าติดลิขสิทธิ์อยู่บ่จักพี่น้อง เบิ่งซอยกันเด้อทุกคนเด้อคันติดลิขสิทธิ์ก็ได้ <laughs> โอ๊ยโอ้พงปุดโลดพี่น้องบุญแต่บ่เข้าถ้วย โพดโพว่าแม่นงูเห่าน้ำลายเพิ่นก็ได้ มันก็ได้มากินอยู่ไร่อยู่นาจ้า กินอยู่ไสก็บ่มีเนาะ คันสิเพิ่นกินอยู่พังพู้นพาแคมทางอยู่พู้นไงอยู่กุ้มกอง ก็เลยว่าย้ายลงมากินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ กินเป็นหมู่งัวให้งัวนอนเบิ่งอยู่ทางหลังพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ข้าวปุ้นนี่กินยามใดก็บ่เบื่อ แซ่บ ยังไงก็แซ่บ ข้าวปุ้นน้ำไก่ตายห่าบ่จักพี่น้อง มันสิบ่เป็นซึมเศร้าคือแม่ใหญ่ฮงๆบ่ <laughs> เออ ถ้วยเล็กถ้วยน้อยบ่เอา เพื่อ ตั้งก็ตั้งใส่ก้นคุจ้า ขี้คร้านหามโตลงมา ได้พี่น้องเอ้ย หนาวมันก็ยังบ่ได้เซาอยู่พี่น้อง โพดโพว่าเพิ่นหนาว หนาวแต่เดือน 10 10 11 12พู้น ไปนี่ยังบ่เซาอยู่ โพดว่าหนาวเฮิงปีนี้นั่น เอาเบิ่งบาดร้อนนี่ก็สิจ่มร้อนเลย อยากหนาวอีกแล้วนี่คนเราน่ะ ตั้งบ่ได้มีความพอดีเนาะพี่น้อง กินข้าวปุ้นแล้วสิพาไปเบิ่งรังผึ้งพี่น้อง มันเริ่มสิฮ้างแล้ว เอาบ่ได้ ผึ้งควงตะเวนแล้วเขาบ่ให้เอา เป็นหยังคือบ่ให้เอา หนึ่งมันสูง <laughs> มันสูงจ้ะ หนึ่งเลยคือสูง นี่แหละกกอีทางหลังนี่แหละพี่น้องเห็นอุ้มทุ่มมาแล้วตัวนั้นละ หนึ่งสูง สองคือเขาว่าผึ้งควงตะเวนให้มันเฮ็ดควงตะเวนจังซี่แล้วมันควงตะเวนหั้นนะพี่น้อง เขาว่ามันอันนั้น เขาเอิ้นจั่งใดว่ามันร้าย ผึ้งบ่เชื่อง ผึ้งจั่งใด ผึ้งดุ ก็เลยบ่มีไผกล้าเอานะจ๊ะ หางบักใหญ่พี่น้องส่ำกระโตก ส่ำกระด้งพัดปีกกระหังหั้นนะพี่น้องส่ำปีกกระหังอะ ใหญ่แฮง แต่ว่าเอาบ่ได้ ก็มันสูงแน่แหละจังว่าเอาบ่ได้นั่น พระจันทร์ก็โอ้ยควงตะเวนทำไรเขาก็มาลักอ้าว ค่าแต่ว่ามันสูง เนาะ เรื่องของเรื่องก็คือค่ามันสูงหั้นแล้ว เลยเอาบ่ได้ ส่วนปลาอยู่ในน้ำเนี่ยสัตว์ดีดีนะ ผู้มักลักน่ะก็จอบเบิ่งอยู่ ว่า เออ มื้อใดเรื่องข้อยสิเผลอ ข้อยสิไปเอาอยู่ ทั้งกินทั้งจ่มพี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็เบิ่งซอยๆ กันนี่เด้อพี่น้องเด้อ ยืนเบิ่งสงสัยอยากนำเลยสิ เธอกินไม่ได้จ้ะ อีนางแว้ มันเป็นเส้นนะจ๊ะ เธอกินไม่ได้ เธอกินได้แต่แค่ผักกับหญ้าเท่านั้น กินคำใหญ่ๆ กินข้าวปุ้นนี่บ่กินข้าวขาวพี่น้อง แซ่บ สิเมโจไดบ่นี่ หือ สิเมโจไดกัด โอ้ มันสักพักถึงสิเบิดก่อนเจ็ด ขออนุญาตยกถ้วยใส่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ข้าวปุ้นกับเฝอนี่ จะได้กับข้าวปุ้นจ้า เลือกข้าวปุ้น แซ่บ ปรุงเทื่อเดียวแล้วแม่นแล้วโลด บ่ต้องยากปรุงอีก บ่คือเฝอ เฝอไผจะปรุง ขี้คร้าน ผ้าเช็ดก็คือ นี่เลย พกมาติดตัวนะ เริ่มมืดลง มืดลงแล้วพี่น้องเอ้ย สิบ่เห็นหุ่งแล้วนะนี่ สีโทรศัพท์ก็เริ่มแดงลง แดงลงแล้วจ้า บ่แม่นสีโทรศัพท์เด้อพี่น้อง สีตะเวน แดงๆ นี่คือสีตะเวนนะจ๊ะ เริ่มสิเป็นแมงหิ่งห้อยแล้วพี่น้อง สลับกล้องก่อนเด้อพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง เปลี่ยนกล้องจ้า เพราะว่ากล้องหน้านี่มันเป็นยิบๆๆ คันมันอันนี้ละ กล้องหลังนี่ไคแน่จ้า เออ ขออนุญาตยับมาอีกแล้วกะ ยังบ่ได้เบิดเทื่อพี่น้อง ขออนุญาตยกถ้วยใส่ เออ อันเห็นสั้นๆ นี่บ่แม่นสั้น ตื่นเต้นกล้องเลยพี่น้อง ล่าสุดได้ต้มน้ำอาบ หนาวแฮง ลมเป่าอยู่วงวงพี่น้อง หนาวไปทั้งตัวเลยจ้า เขาสิว่าเออบักอันนี้มันเป็นหยังมันคือมาหานั่ง กินอยู่กลางไร่นา เออ เนาะมันว่าเป็นบ้าบ่มาหานั่งตากลมกินอยู่ไร่นาเพราะว่า มันเป็นบ้าจ้าเป็นยูทูบเบอร์ จั่งใดก็อย่าเด้อพี่น้องเด้อถ้าแค้นขึ้นมานี่จั่งใดก็ มาตบหลังให้แหน่เด้อ <laughs> ทุกคน เฮ็ดคำใหญ่ แค้นขึ้นมาตบหลังให้ด้วยนะจ๊ะไม่ได้ถือน้ำลงมา กินน้ำเยี่ยวงัวที่นี่บ่หรือว่าสิลงไปกินน้ำหนอง ผักสวยๆจ้า หาเบิ่งก่อนแมงไหม้หรือแต่ว่ามันขี้หมู ผักสวยๆจากสวนบ่าวเอื้อนะจ๊ะ ไม่ได้ขอเขามาไม่ได้รักเขามา ซื้อ <coughs> เออ คำใหญ่ผมพี่น้อง แค่น โอ้จะมาหนาวตายแต่พอพี่น้อง เส้นไว้มืออื่นจะอาบน้ำได้อาบได้บ่ หนาวปวดหนาวโพ ต้มน้ำอาบจาราจุด จะได้กระยาพี่น้องอากาศ แปรปรวนและรักษาสุขภาพให้เด้อทุกคนเด้อ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก <coughs> ช่องบ้า ช่องบานาบช่องน้อยๆเนาะ งัวกับหนาวแต่ว่า เอาเพื่องมาให้อยู่บนนอนพี่น้องเพราะมันอุ่น เนาะมันงัวกะ มีชีวิตคือกันติ่มไปหาเพื่อนลูกเจ้าพาเพื่อนแย่ เพื่อนมนุษย์เนาะ สัตว์ร่วมโลกนางก็ฮ้อนนางก็หนาว เอาเพื่องมาให้นางนอน กองอนุเอเละอยู่แถวนั้นแหละ นะ ผูกอยู่ในไฮ่นาเลยพี่น้องเพราะว่า ถ้ามันกี่ไทยน้ำจะงามโลด โอ้ มาตบหลังเลยนะ อืม อืม ขอคำใหญ่ๆจากบาทด้วยพี่น้องเด้อ คลิปแรกเรื่องนี้ที่เฮ็ดคลิปกินพี่น้อง ผ่านอยู่บ่หรือว่าผ่านไปเลยบ่ต้องเฮ็ดอีก อืม อืม ตรวจสอบจะไม่มีอันบง นี่แหละ ทำยังไง มีตาเจือดถูกมันเป็นอะไร กินข้าวปุ้นกันแล้วเลยพี่น้องแล้วแรงจ้า อืม เออ อยากแก้อยู่เด้อพี่น้องอยากแก้อยู่เด้อเห็นอยู่ป่ะตอนนี้คือ มืดแล้วจ้า มืดแล้วพี่น้อง แล้วก็หนาวพร้อม ยังนั่งกินอยู่ตรงนั้นอยู่งะงะ อืม อืม ผ่าเสร็จ บ่ได้ยากแกงเจือโลด คันแค่ขึ้นมาอดีแพ้ก็ได้ ขอจนตีแตกกระทืบล้างให้หน่อยเด้อ ตีล้างให้แน่พี่น้อง อืม อืม หนาวฮะ เริ่มเห็นอยู่ป่ะพี่น้องเริ่มมืดลงมืดลงแล้ว บ่ได้เปิดแฟลชจังนี้นะ ใส่กล้องหลัง เบิ่งเอา ว่าสิพาไปเบิ่งห้างเผิ่งก็บ่เห็นแล้วพี่น้องมันมืดแล้ว เทื่อหน้าซะเนาะอยากเบิ่ง เบิด ข้าวปุ้นหาจับ โพดโพ ยังหิวโหยมาแต่ทางใดพี่น้อง โอ้ยจะแม่นแซ่บ กินยามใดก็บ่เปิดบ่เบื่อจำกินจำใดก็แซ่บ ครูหลังเฮือนพี่น้อง คันเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วแซ่บครูหลังเฮือน แย่งเออเติดบันเทิงศิลป์ พักอะซ้ำหนึ่งบันเทิงศิลป์เบิดจ้าเนาะ ก็สิได้อ้วยเลยแหละพี่น้องสิได้หาอาบน้ำเข้าบรรทมณพระที่นอนของ ท้าว เอาเป็นว่าขอบใจหมดสุผู้สุคนกันแล้วกันเนาะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและฝากดูโฆษณาให้บ่าวอาจนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจโอ้เริ่ม เอื้อมแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปเนาะเพื่อมีรายได้เยอะๆเนาะ ก็จะได้แบ่งๆกันไปเนาะเล็กน้อยก็ ให้กันเนาะจ๊ะจะได้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมเด้อโอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องติดตาม คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะบ่ว่าจะเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่น ฝากเลยเด้อพี่น้องฝาก เบิ่งให้พลาดเด้อพี่น้องสิได้โบกมือลาเลยเด้อบัดนี้เด้อมาหาอาบน้ำ อาบน้ำนอนกันนะจ๊ะวันนี้เนาะ ไปเลยเด้อพี่น้องไปเลยเด้อไปเลยเด้อจ้ามูลมังสังขยากันเหลือซ้ำนี้อะไร เนี่ย ทงไร่ทงนานะจ๊ะนั่นก็คือกล่องฟางไว้ให้นางกินตอนยามนานะจ๊ะ นี่คือทงไร่ทงนาของบ่าวอาจพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆเนาะ เฮ้อ แต่อันเดือน เดือนว่าซั่นดาวนะจ๊ะ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว